สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ToeyTongKhing ค่ะ
ขิง
ช่วงโควิดนี้เราไปไหนไม่ได้ แม่เลยซื้อเค้กมาให้
ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสอง
สอง
สามว้าว
สาม
น่าทานกันไหมคะ จะเลือกอันไหนดีนะ
หนูคิดว่าอันนี้ เอานี้ดีกว่า
ยกเลย
ระวังด้วยนะ
มา อันนี้นะคะจะมีใบเลยดูเราก็เอาออก
โอ้โหเป่าไป
มันเป็นใบรูปหัวใจด้วยนะ
สวยมาก
เห็นไหมหัวใจ
แต่
ใจ
แต่จะมากินสปากินเลย อุ้ย
อุ้ยหกเลย
อืมอร่อย
อยากกิน
เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
อืม อร่อย
เดี๋ยวเรามากินนี้กันเลย
อืม ข้างนอกก็จะเป็นแบบครีมครีมแป้งๆเนาะนะคะ
อืมอร่อย
โอ้โอเคนี่
ขอกินได้สิ
อืมอร่อย
อืมอร่อย
ข้างในก็จะเป็นเค้กนะคะลองเจาะให้ดูค่ะอืมข้างในมีไส้ด้วยอืมไหน
อืม อืมอร่อยมากค่ะ
อืม
อืม
อืมกิน
อืม
กินกับสตรอเบอรี่อร่อยนะคะ อืม
อืม
หน้าแบบเละที่สุดละ
อืม
มันเหมือนคล้ายๆไอติมวานิลา
อืมอร่อย
อืม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อืม
เลอะตุ้มเป๊ะอืมเยี่ยมมากค่ะ
ครีม
เยี่ยม
ในกาไล่สีเลยค่ะ สีแดงกลายเป็นสีขาว
อุ้ยเห็นแค่นี้เอง อืมอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ
ต่อไปชิ้นที่สองนะคะ นี่ค่ะเป็นชิ้นนี้เลย
เอานี่นี่
โอ้ยหนักที่สุดเลย
นะตอนอื่นเราก็กินเลยนะ
จิ๊กจิ๊ก
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้กินได้
ไม่ได้ อุ้ย
ชิมอันนี้ก่อนนะคะ
ก็กินไม่ได้นะคะ
อันนี้คือคุกกี้นะ
ทุกคนอยากกินคุกกี้
มาแบ่งกัน
อยากกินคุกกี้ อืม
อุ้ย
อืมอร่อยมากค่ะคุกกี้
มันเป็นคุกกี้กรอบๆนุ่มๆอะ
ต่อไปนะคะนี่กินอันนี้กันค่ะ
บลูเบอร์รี่นะ
บอล
พี่ไม่กินนะ
โอ้ไม่กินกัน
วางไว้
เอาไว้เอาไว้
โอ้โหสวย
งั้นกินเค้กเลยกันค่ะ
มันเท่เกิน
ข้างในก็จะเป็นเค้กสีม่วงนะคะ แล้วข้างล่าง
อืม
นี่ค่ะ
ก็จะเป็นสีขาว
เอาละค่ะ
นี่สีขาวๆก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะ ข้างนี้อันนี้ไส้เนี้ยค่ะสีเข้มกว่านี้ค่ะ
อืม มันก็อร่อยนะ
มันเหมือนแบบ
อืมอืมอร่อยค่ะ
ๆ อืม
เอามานี่คืออะไรอะ
ไม่รู้
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
หวานหวานค่ะ หวานมาก
หวานหวานเปรี้ยวๆ โอเคค่ะ นี่เห็นไหมข้างใน ข้างในก็จะไม่มีไส้นะคะ แต่มันมีซอสอยู่ข้างในอันนี้ค่ะ นี่ข้างบนก็จะเป็นแบบเป็นซอสบลูเบอรี่นะ เอ๊ะราสเบอร์รี่หรือเปล่า
ดัสเบอรี่
ไม่รู้
อุ้ยเค้กเลย
อันนี้เป็นน้อยสุดนะคะ อันนี้เป็นผลไม้ที่เลอะน้อยสุดกว่าอันเมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้เลอะเทอะมากเลยค่ะ
อะไรน้องอะไรน่ะแย่งกันกินเลยค่ะ ตักสตรอเบอรี่ไม่ได้ค่ะ
เอาไปเป็นเหมือนเดิมค่ะ ไปเหมือนเดิมนะ
ปัง ถ้าเหมือนเติม
อันนี้มีใครอยู่อันนี้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้ไม่ชี้เลย เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ต่อไปชิ้นที่สามค่ะมะพร้าว
เอาเป็นอันนี้เพราะเราตกลงกันแล้ว
แต่พี่คิดว่าดอกไม้กินไม่ได้แน่นอน
ใช่
หืม
ไอ้นะคะเนื้อครีม
บ้านกินได้
งั้นฉันกิน
บ้านบ้านกินได้
งั้นกินเนื้อมะพร้าวมันก็จะกรอบกรอบๆม
บ้านเป็นช็อกโกแลต ไปช็อก อืมี อืมนี่มันคือ
อร่อยมากเลยค่ะตรงตัวมะพร้าวนะ
นี่นี่
อืมอร่อยมาก มีมะพร้าวอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็กรอบๆตรงข้างนอก
แต่เรามาลองชิมมะพร้าวก่อนยังไม่ได้ชิมมะพร้าวเลย
ไม่โอเค อืมไม่อร่อย ข้างนอกน่าจะเป็นแบบเบเฟอร์อะไรสักอย่างแหละ
อืมคือแบบพวกอืมอืมอร่อยข้างนอกอร่อยมากนะคะ
ข้างนอกกรอบๆนะคะ
อืม
ข้างนอกน่าจะเป็นช็อกโกแลต
เออปังเลย
โอ้โหอยากกินตรงกรอบๆบ้าง
อืม
อืม
ระบาดมันเหรอคะ
กรอบๆมันจะเป็นบางๆขนาดนี้
เขากิน กรอบนะกรอบ
นั่นนี่ เดี๋ยวพลิกกันบ้างอืมนี่จะกรอบๆ
อืม
อร่อยมากกินยาไข่ข้างในมากเลยมันหวานหวานๆแล้วก็เย็นๆค่ะ
เนี่ยตรงข้างในอย่างเงี้ยนี่ค่ะมันคือเหมือนเหมือนเรากินมะพร้าวนะ
ขอชิชชู่หน่อยค่ะแม่
และชิ้นสุดท้าย
และชิ้นสุดท้ายเต้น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 นี่กินเลย อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะ
อืมแรงในปากผมอ่ะ
อืม ขมนะนะคะคือลูกกลมๆคืออะไรไม่รู้
ต่อไปนะคะจะมาใส่มือกินเค้กนี้เลยค่ะ
ชิมกัน โอ๊ย อะไรวะ นี่
หวานมากค่ะอร่อยมาก
อืม กลมๆคือช็อกโกแลตแบบคือมือเลอะมาหมดเลย
เฮ้ยข้างหน้า
ค่ะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะไปข้างในเดี๋ยวโชว์ให้
อืมอร่อยมากค่ะ
นี่จะเป็นอย่างนี้
อืมข้าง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 ล่างนะคะ
น้องกายไม่รู้ อร่อยมาก
ข้างล่างนะคะ จะเป็นขนมค่ะ
อืม
อืมมากินอยากกินไหมคะ
อืมช็อกโกแลตอร่อยที่สุดค่ะเพราะหนูชอบ
อืมอร่อยมาก
คุกกี้คุกกี้แข็งมากอืม
คือคือ บอกเยอะมากเลยค่ะบอกเยอะมากอืม
นี่คุกกี้นะคะ อืมคุกกี้กับโกโก้ช็อกโกแลตผมคิดว่าสีอ่ะ
โอ้
มันคือสีว่าสีมันจะไม่ค่อยดูขมใช่ไหมพอกินเข้าไปปุ๊บขมปั๊บเลยค่ะ ขมช็อกโกแลตโกโก้เฮ
เดี๋ยวมันตก เดี๋ยวมันตกโต๊ะ
อืมจบ
อืม
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ นี่กำลังอร่อยเลย อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย จุด.